ครับผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับผม ช่องเบลล์ลายไทยครับ พระโบราณของเก่าสะสมครับ มาในรอบค่ำรอบเย็นนะครับก็ นี่ครับช่องทางการติดต่อด้านนี้เลยนะครับ ติดต่อผมช่องทางนี้ได้เลยนะครับ 0625456564 แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับผม ธนาคารออมสินครับ 02035926489 0 ครับ ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ รายการแรกวันนี้ครับผมมานำเสนอเลยนะครับเป็น ของดีครับเขาอยู่ด้วยกันนะครับแม่ นี่ครับ ชุดนี้เลยนะครับ นี่คือหลวงพ่อกวยนะพี่เดี๋ยวก็ เขาอยู่ในชุดเดียวกันถุงเดียวกันนะผมก็ อยากให้ไปด้วยกันเลยครับพร้อมกันเนาะ เป็นรายการที่1นะครับก็ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับดูครับ โฆสิตารามครับดูครับ รายการนี้ผมขอที่900 บาทครับออกวัดบ้านแคนะครับดูนะครับ หลวงพ่อกวยครับ ปี15นะครับดูครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามออกวัดบ้านแคครับ เหรียญนี้ค่อนข้างสวยและน่ารักมากครับ ดูครับผมมาประเดิมเป็นหลวงพ่อกวยเลยนะครับก็ บอกเลยว่าหลวงพ่อกวยเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ ผมบอกเลยครับก็ ใครจะทำอะไร ขอหลวงพ่อกวยได้เลยครับ อยากได้อะไรบนบาน ศาลกล่าวได้เลยครับหลวงพ่อกวยนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับก็ตามประวัตินี้ถ้าไม่ผิดพลาดนี่ผมว่าน่าจะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ครับรายการนี้ไปพร้อมชุดเลยนะครับนี่คือของหลวงพ่อกวยนะครับก็ไม่อยากแยกเนาะพี่เนาะ เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นชุดเดียวกัน900 บาทครับพี่ไม่ได้แกะด้วยนะแกะไม่ออกครับ ก็3ชิ้นครับ900 บาทครับพี่รายการนี้หลวงพ่อกวยนะครับเป็นรายการที่1ครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่2ครับมาเป็นพี่ดูครับ นี่คือเขากวางคุดครับ เขากวางคุดนะพี่ดูครับ เป็นของดีของเก่าครับรายการนี้ เดิมทีเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณตาฝากเปิดมาเนี่ย 1,500 บาทนะครับก็ อยู่ในคลิปเก่าๆครับก็ มีนะครับ รายการนี้เป็นของผมเองครับก็900 บาทครับเป็นรายการที่2นะครับดูให้ดีนะครับ นี่คือเขากวางคุดครับ หายากครับเป็นของดีจากธรรมชาติครับ ตามปกติแล้วเนี่ยเขากวางเนี่ยครับก็จะใหญ่นะครับแล้วก็ จะ บานมากๆเลยนะครับแต่อันนี้คือมีหน่ออยู่เท่านี้เองนะครับ นี่คือเขากวางคุดของที่หายากครับเป็นของมงคลนะครับเป็นรายการที่2ครับ ต่อไปเป็น รายการที่3นะครับ900 บาท รายการต่อไปเป็นรายการที่3ครับพี่ดูครับนี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ ดูนะครับ ของดีวัดบางคลานครับนี่คือหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับเขาเรียกว่า พิมพ์ขี้ตาแบบชาวบ้านครับก็มีการจัดสร้างกันภายใน วัดเนาะก็ตามประวัตินะครับก็ ไม่ใช่บ้านช่างหล่อนะครับ แบบนี้ไม่ใช่พิมพ์คุณแม่วันนะครับก็เป็นพิมพ์ชาวบ้านเทหล่อกันเองครับตามบ้านนะครับก็ รายการนี้ผมขอที่500 บาทครับ อ้วนลำใหญ่ครับแล้วก็คลาสสิกครับขนาดองค์น่ารักเลยนะครับ ไม่ใหญ่โตเกินนะครับก็น่ารักครับกำลังดีครับ นี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ ใครชอบพระเนื้อเก่าเนื้อจัดแบบนี้ปิดได้เลยครับเป็นรายการที่3ครับ ต่อไปเป็นรายการที่4ครับ รายการนี้น่าจะเป็นเจ้าแม่นะครับดูให้ดีครับ เป็นเนื้อเงินแท้ๆเลยครับเป็น925นิ่งๆครับเป็นเงินบริสุทธิ์นะครับ แหมผมอ่านไม่ออกเลยนะภาษาไทยจะเขียนแบบลายจีนนะอ่านไม่ออกครับแสบตาเลยนะครับดูครับ ดูครับเป็นเจ้าแม่เนาะแบบนี้เป็นเนื้อเงินด้วยนะครับก็บอกเลยว่า ของดีของเก่าครับก็มีติดกันมาแบบนี้ครับรายการนี้ผมขอที่700 บาทนะพี่เป็น เหรียญเจ้าแม่เนาะ ดูนะครับ แม่ปากน้ำโพนครสวรรค์หรือเปล่าครับดูครับ โอ้โหอ่านยากเลยครับ อ่านยากเลยนะครับดูนะครับ เป็นรายการที่4นะครับต่อไปเป็นรายการที่5ครับมี PFC ถามมาเยอะมากครับก็ นี่ครับ ผมตามไปเอามาหมดเลยนะครับก็ของบ้านคุณตาครับ ตอนแรกเอามาแค่ 3-4 องค์นะครับตอนนี้ผมไปตามมาได้มาประมาณเกือบ10 องค์ครับ หมดแล้วนะไม่มีแล้ว ก็มีชุด10 องค์เดี๋ยวผมจะทยอยลงเอานะพี่ รายการนี้400 บาทครับเป็นซุ้มกอเนื้อจัดเก่าครับพี่ เป็นของดีครับ ทำแบบใกล้ๆครับ นี่ ชัดเจนแบบนี้ดูง่ายครับพี่400 บาทผมถือว่าเบามากเลยนะครับ รายการต่อไปเป็นสมเด็จ เป็นพิมพ์ผมดูเป็นวัดระฆังนะครับดูให้ดีครับมี ร่องรอยการตัวตัดครับดูครับพี่ เนื้อจัดจ้านครับพี่ดูครับ รายการนี้ถือว่าสวยมากครับพระแบบนี้ผมบอกเลยว่าเขาเล่นเขาหากันนะพี่ก็ แบบนี้เลยครับ ใครชอบปิดได้เลยครับพี่แห้งจัดขัดใจครับรายการนี้700 บาทครับพี่ นี่นะครับมาให้ทันนะครับพี่ ราคานี้เบามากครับพี่ เป็น รายการที่6นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่7ครับดูครับ รายการที่7มาเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ พี่ดูให้ดีครับองค์นี้ไม่ได้ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนครับดูครับ สวยสดงดงามครับเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับรายการนี้ครับ ก็ ของดีของเก่าครับ รายการนี้ผมขอที่ แม่ผมชอบส่วนตัวด้วยนะครับองค์นี้ครับแม่พิเศษเลยนะครับก็ ไม่ใช่ของฝากนะครับ900 บาทครับพี่ เป็นพิมพ์ A B C หรือเปล่าไม่แน่ใจครับไม่รู้ว่า A หรือ B หรือ C นะครับก็ บอกเลยว่าเป็นของดีของเก่าแน่นอนครับพี่มาให้ทันนะครับ เดี๋ยวมี FC มาปิดผมแน่นอนครับดูครับ องค์นี้คลาสสิกและสวยมากครับ นานๆเจอพี่ไม่ค่อยเจอนะครับ เป็น รายการที่7นะครับ เป็นรายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8ครับ พี่ดูครับ นี่ผมเหมามาหมดบ้านเลยครับ ก็หาเลยครับว่าพิมพ์นี้ <laughs> มีไหม ก็ได้มาประมาณสักตก20กว่าองค์นะครับแล้วอยู่ในกรอบเก่าเดิมเดี๋ยวผมจะทยอยไลฟ์ให้พี่ FC รับชมครับเป็นกุฤษีนะครับ เป็นซุ้มกอกุฤษีครับตามพุทธประวัตินะครับก็ พญาลิไทยเป็นผู้สร้างนะครับก็ ยุคสุโขทัยครับดูครับยุคนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็น กุฤษีนะครับ เป็นของดีของเก่าอายุอานามนี้มี 500-600 ปีแน่นอนครับพี่ เป็นซุ้มกอนะครับ อยู่ในชุดเบญจภาคีครับ องค์นี้สวยมากพี่400 บาทครับ เบาเหลือเกินนะพี่โอ้โห มานี่ไม่ธรรมดานะครับเป็นรายการที่10เนาะ8หรือ9หรือ10 8เหรอ7และ8เนาะต่อไปเป็นรายการที่9นะครับที่9เป็นท่ากระดานครับพี่ดูให้ดีครับ มาให้ทันนะครับ องค์นี้ผมบอกเลยว่าท่ากระดานผมเนี่ยลงทีไรเนี่ยปิดทุกทีครับ นี่คือพระท่ากระดานครับ เป็นของดี ของเก่าครับเป็นจังหวัดกาญจนบุรีเนาะพี่เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ ของดีของเก่าพี่ดูครับก็รายการนี้ผมขอที่500 บาทครับเบาเหลือเกินครับยามเย็นนะพี่เนาะ รอบค่ำเลยครับไม่ใช่เย็นแล้วนะครับตอนนี้ผมไลฟ์อยู่เนี่ยประมาณทุ่มครึ่งแล้วครับก็เดี๋ยวรอรับชมว่าคลิปผมลงตอนไหนครับ เป็นรายการที่9ครับต่อไปเป็นรายการที่10พี่มาดูสมเด็จครับองค์นี้องค์สวยองค์งามนะครับดูครับ คลาสสิกเหลือเกินครับพี่ รายการนี้คือสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่เนาะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีย์เป็น วัดระฆังหรือบางขุนพรหมพี่ต้องดูนะครับเพราะว่า แหม หรือจะเป็น บางขุนพรหมหรือเปล่าพี่ดูนะครับก็ แต่ผมดูว่าวัดระฆังนะพี่เพราะว่าตรงนี้นี่ เนื้อไม่มีนะครับก็ แต่มวลสารแบบนี้พี่เก็บได้เลยครับ รายการนี้900 บาทนะพี่มีร่องรอยการกระเทาะเก่าเดิมครับ แต่ราคาผมยัง เหนียวแน่นนะครับก็900 บาทถือว่าเบามากๆนะพี่สมเด็จเนาะพี่เนาะก็สวยๆแบบนี้ครับ ราคานี้เบามากครับ เป็นรายการที่10ครับต่อไป11ครับมาเป็นลพบุรีหูยานครับพี่ดูนะครับนี่คือพระลพบุรีหูยานเป็นเนื้อชินเงินนะครับก็ของดีของเก่าเมืองลพบุรีครับ เมืองลิงนะครับก็เจ้าพ่อสามประการเนาะ นี่ครับแม่ เนื้อจัดมาเลยครับเป็นของดีของเก่าครับรายการนี้ผมขอที่800 บาทครับพี่พระเริ่มหายากนะครับมีทั้งหมด4องค์ตอนนี้อยู่กับผมอีก2องค์ครับ หมดครับเดี๋ยวจะหมดนะครับเป็นเนื้อชินเงินครับ ราคานี้ถือว่าเบามากๆเลยนะครับ รายการต่อไปครับเป็น หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับดูนะพี่ดูนะครับ ให้คุณไว้เป็นที่ระลึกนะครับดูนะครับมีการ แหม หลวงพ่อเกษมนะครับเขมโกนะครับดูครับใบหน้าใบตา เส้นขนแมวนี่มา เพียบเลยนะครับเป็น ในงานยกช่อฟ้านะครับวัดอัมพวันนะพี่เนาะ ก็กรุงเทพมหานครครับเป็นปี17นะครับก็ เหรียญสภาพนี้ผมขอที่500 บาทครับพี่ก็ของดีของเก่าครับ สภาพกิฟเลยครับไม่ได้ใช้เลยนะครับ เบาเหลือเกินนะพี่ เป็นรายการที่12ครับต่อไป13นะครับ13พี่ดูให้ดีครับองค์นี้พระอะไรเอ่ย ดูเนื้อครับพี่ แม่ ไพลีพินาศนะครับดูพระไพลีพินาศนะครับรายการนี้น่าจะออกวัดบวรนะครับ นี่ครับมีโค้ดด้านล่างครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับรายการนี้ครับก็ รายการนี้ผมขอที่ 2,000 บาทนะครับ FC ท่านไหนชอบปิดได้เลยครับพี่ เบามากๆนะพี่ราคานี้ครับก็นำไปเลี่ยมเงินเลี่ยมทองได้เลยครับของดีของเก่าครับ แบบนี้โลโก้แบบนี้ ใครชอบ ปิดได้เลยครับไม่ใช่พิธีธรรมดาแล้วนะครับ ต้องเป็นพิธีหลวงใหญ่ๆเลยนะครับก็ ไพลีพินาศนะครับชื่อดีมากๆครับ รายการต่อไปเป็น ดูขัวโตนะครับดูสมเด็จโตพรหมรังสีเป็นภาพถ่ายครับพี่ภาพนี้ไม่ทันนะครับแต่ว่า น่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาสร้างครับจะเป็น หลวงปู่นาควัดระฆังหรือเปล่าครับดูครับเป็นผู้สร้างไว้ รายการนี้ผมขอที่200 บาทครับพี่ นี่คือภาพถ่ายสมเด็จโตพรหมรังสีครับ เป็นรายการที่14นะครับต่อไป15ครับ15พี่ดูเป็นนางพญาครับ นี่คือนางพญา กุ วัดบรมธาตุครับหรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกครับก็ ไม่ใช่ของธรรมดานะครับรายการนี้ก็ ใกล้หมดแล้วครับพี่แล้วองค์นี้สวยด้วยนะครับก็คลาสสิกครับปัดนิดหน่อยนะพี่คราบกุเดิมยังอยู่ครับ ไฟแจ่มไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จริงๆแล้วพระ สีเข้มนะครับก็ไฟแจ่มไปก็จะดูแบบ สว่างไปนิดนึงครับรายการนี้400 บาทครับพี่เป็นรายการที่15ครับต่อไป16ครับพี่ดูนะครับนี่คืออาจารย์ชุ่มครับ2485นะครับดูครับ หลวงพ่อเงินอาจารย์ชุ่มครับเก่าๆครับ คลาสสิกเดิมครับมีตัวชอช้างใต้ฐานนะครับสภาพนี้ผมขอที่500 บาทครับ FC ที่ไหนชอบปิดได้เลยครับพี่ เป็นรายการที่16นะครับ400 บาทต่อไป17ครับพี่ดูครับ มาพร้อมกับซุ้มกอเลยนะครับรายการนี้ก็ น่าจะเป็น ยืนต่อกำแพงเพชรนะครับดูครับ เขาเรียกว่ายืนต่อนะครับคือเป็นพระเปิดโลกนะครับแบบนี้เลยครับ เลี่ยมกรอบเดิมครับ แบบโบราณครับรายการนี้ผมขอที่300 บาทครับ เป็นรายการที่17นะครับต่อไป18ครับ พี่ดูเหรียญชินราชนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อครับออกเนื้อสำริดเลยนะครับดูครับ นี่คือของดีของเก่าครับก็ ที่ไปที่มาเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเลยไม่ได้เปิดข้อมูลดูเลยครับก็เจอเราก็ ไลค์อย่างเดียวครับผมนะครับแต่รู้ว่าเป็นชินราชนะครับแต่ว่า เกจิท่านใดสร้างนี้อันนี้ผมให้กันบ้านพี่ FC เลยนะครับก็ผมไม่ได้ดูจริงๆครับแม่ ข้อมูลเนี่ยไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับก็500 บาทครับแต่ว่าเป็นเนื้อเก่าๆครับแบบนี้ผมพอดูได้ว่าเป็นพระเก่าครับ เป็นรายการที่18ครับต่อไป19ครับพี่ดูครับ อันนี้เป็นกิ่งเขมรนะครับดูครับ เนื้อออกสำริดครับเก่าจัดครับรายการนี้ผมขอที่700 บาทนะพี่ เป็นเขาเรียกว่ากิ่งเขมรเนาะ กิ่งแปลกๆครับดูพระอุปคุตอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ ของดีของเก่าครับหรืออาจจะเป็นปูบุญหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเนื้อนี่อย่างกับปูบุญเลยนะวัดกลางบางแก้วนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่19ครับก็700 บาทราคานี้เบามากครับ รายการต่อไปนะเป็น ว่านสบู่เลือดครับดูครับ ดูนะครับแม่ เป็นพระปิดตาสบู่เลือดนะครับรายการนี้ขอที่300 บาทครับของดีหายากครับ สบู่เลือดเนี่ยผมถือว่าเป็นว่านที่มีความขลังในตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่า รุ่นปู่ย่าผมเนี่ยคุณปู่ผมเนี่ย เคย ใช้ว่านสบู่เลือดนะให้เคี้ยวนะครับ ผมเคี้ยวเข้าปากพอขนลุกเนี่ย คุณพ่อผมเล่าให้ฟังนะบอกว่าเอาเคียวกระชากคอเลยนะครับ แม่ไม่เป็นไรครับเอาใบมีดโกนเนี่ยเขาบอกลื่นแปดแปดแปดเลยนะครับ สบู่เลือดเนี่ยเป็นว่านดีครับ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ดูนะครับต่อเนื่องมาครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้องค์นี้สวยมากครับ ผมชอบส่วนตัวนะครับรายการนี้ครับผมถือว่าพระเนี่ยเป็น เนื้อเก่าเดิมครับแล้วก็คลาสสิกเดิมๆรายการนี้ผมขอที่700 บาทครับไม่สวยไม่แสะแต่แหมคลาสสิกเหลือเกินครับ เป็นพระผิวเดิมๆนะครับดูให้ดีครับพี่ เสียงเด็กเล่นกันวุ่นวายเลยนะครับแม่ เหลือเกินนะครับไอ้ตัวเล็กนะครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อเดิมครับแม่ วันนี้คุณพ่อผมมารับประทานข้าวที่บ้านผมเนาะพี่เนาะก็ มีความสุขกันเด็กลูกเด็กเล็กแดงวิ่งกันครับแม่ ผมก็ไหลช้านิดนึงครับไม่เป็นไรเนาะพี่เนาะ ช้ากว่านี้ก็มีมาแล้วนะครับ <laughs> รายการนี้ผมขอที่700 บาทครับหลวงพ่อเดิมครับพี่ นี่ครับพี่ดูครับมาพร้อมกับซุ้มกอนะครับดูครับรายการนี้300 บาทครับเป็น นางจับเข่าเนาะนางกำแพงเนาะแบบนี้เนาะ น่าจะเป็นกำแพงหรือสุโขทัยนะครับดูให้ดีครับพี่300 บาทครับรายการต่อไปครับของดีของสวยครับพี่ดูให้ดีครับ เหรียญนี้ผม สวยมากครับเหรียญนี้นะ เป็นเหรียญหลวงปู่รอดเนาะพี่เนาะ นี่ครับ หลวงพ่อ พรหมอะไรนะพรหมสอนรอดนะครับ เหรียญนี้ถือว่าคมกริบเลยนะครับแล้วก็สวยสดงดงามครับ รายการนี้ผมขอที่700 บาทครับ FC ท่านใดชอบพี่ปิดได้เลยครับพี่ราคานี้ผมถือว่าเบามากๆเลยนะครับ ก็เป็นของดีของเก่าครับ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงครับลมดำเนาะพี่เนาะแล้วก็ออกเขียวๆแบบนี้แล้วครับ ถือว่าเนื้อนี่เก่าแล้วนะครับ ดูนะครับ เป็นรายการที่
24
24ครับต่อไป25เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับพี่ดูนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินเลยครับ นี่คือหลวงพ่อเกษมเนื้อเงินนะครับก็ใครชอบปิดได้เลยครับผมขอที่700 บาทครับพี่ เอาแค่เนื้อเงินพอนะครับก็ราคานี้เบามากๆครับ นี่ครับ FC ที่ชอบปิดได้เลยพระแท้ดูง่ายครับพี่ เป็นรายการที่
25
25ครับต่อไป26ครับเป็นเหรียญจับเข่าหลวงพ่ออะไรเอ่ย นี่ครับหลวงพ่อแบนนะครับวัดส้มเสี้ยวแม่รุ่นแรกด้วยครับปี34ครับ เพิ่งเคยได้ยินนะครับหลวงพ่อแบนวัดส้มเสี้ยวนะครับรายการนี้ผมขอที่200 บาทครับพี่มีเส้นขนแมวด้วยนะครับเหรียญ คลาสสิกเหลือเกินครับ รายการต่อไปเอาซะหน่อยครับของคุณตานะ คุณตาบอกว่าเอาให้มาเปิดอีกรอบหนึ่ง รายการนี้ 2,000 บาทครับพี่เป็นหางช้างเผือกครับของดีหายากครับพี่ช้างเนี่ยไม่ใช่ไปตัดหางง่ายๆนะครับผมบอกก่อนนะครับ ใครเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่เขาไม่ให้จริงๆนี่ไม่ได้นะ คือว่าช้างเนี่ยเป็น ผมบอกเลยว่าช้างทุกตัวเนี่ยมีเทวดาคุมทุกตัวนะครับ มีเทวดาคุมจริงๆเพราะว่าต้องคอยดูครับเพราะว่าช้างนี่เป็นสัตว์ใหญ่ครับ แล้วก็เป็นสัตว์ที่กู้บ้านกู้เมืองให้ ไทยเราด้วยเนาะประเทศไทยเราเนาะก็ มีไทยเราทุกวันนี้ก็ช้างเนาะ ก็ ทำศึกทำสงครามกันมาเนาะพี่เนาะยันปัจจุบันนี้ก็ยังทำกันอยู่ทุกวันครับ ทหารเนี่ยรบชายแดนกันเนาะพี่ ผมเห็นแล้วก็สงสารนะครับก็ เราก็เป็นแรงใจอยู่ที่บ้านครับเพราะให้เราไปรบจริงๆก็ไม่ได้ครับ ไปไม่พอ5นาทีก็เดทครับผมคิดว่านะเพราะเรา อย่างผมเรียนรด.มาเนี่ย ผมนี่ตำแหน่งจริงๆผมเนี่ยตอนนี้นะครับ10 เอกนะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าตามรบจริงๆเนี่ย ไปรบชายแดนจริงผมเป็นหัวหน้าเขานะพี่แต่ถ้าผมไปเป็นหัวหน้าทหารเนี่ยผมบอกเลยว่า เรียบร้อยครับ ผมดิ้นแน่นอนเขายิงผมทิ้งกลางสนามแน่ ใช่ 2,000 บาทของคุณตา รายการต่อไปเป็นรายการปิดท้ายวันนี้ครับพี่มา ปิดท้ายนะผมปิดท้ายด้วย นี่เลยครับ มิสเตอร์อะไรเอ่ยดูนะครับพี่ดูให้ดีครับนี่คือของดีของเก่าครับ ภาพถ่ายร.5นะครับดูนะครับ กระดาษแปลกๆพุนๆแบบนี้ครับคือของดีของเก่าครับก็ ภาพนี้หาดูยากนะพี่ไม่มีนะครับยากครับ เป็น ภาพพิมพ์ซะด้วยนะครับเขาเรียกว่าภาพสมัยก่อนเป็นภาพพิมพ์นะครับ น่าจะเป็นภาพพิมพ์นะเนี่ยและเก่ามากครับพี่ดูครับ คลาสสิกเดิมครับ ก็รายการนี้ผมขอที่700 บาทแล้วกันพี่เนาะเป็นร.5ครับสภาพแบบนี้คลาสสิกเอาไปตั้งวาง ความสวยงามมีครับพี่ของเก่าก็คือของเก่าครับ นี่ครับของเก่าเป็นใหม่เป็นไปไม่ได้ครับพี่ ของดีครับก็ วันนี้จบลงครับพี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอขอบคุณพี่ FC นะครับขอบคุณจากใจทุกครั้งครับก็ ขอให้พี่ FC หลับฝันดีวันนี้ครับมีความสุขพบกับผมใหม่พรุ่งนี้เช้าครับวันนี้หมดเวลาขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ